ก็สวัสดีครับผมเช้าวันนี้ที่ประเทศขอนแก่นนะฮะผมตอนนี้เสียงก็เริ่มแปลกๆนะฮะ <laughs> วันนี้ขอนแก่นตอนเช้าครับเดี๋ยวให้ดูอากาศนะครับ บรรยากาศนี่คือชุ่มๆฉ่ำๆนะฮะมีฝนตกนะครับผม นี่ครับ เช้านี้8 นาฬิกาที่ขอนแก่นนะครับผมฝนตกนะฮะ บอกเลยว่าบรรยากาศฟินมากครับบรรยากาศดีมากครับผมถึงแม้ว่าอาจจะไม่หนาวเท่ากับวันก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าอากาศแบบนี้ก็คืออากาศดีสำหรับตูนแล้วนะครับ นี่ฮะ ตูนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตูนได้รองแชมป์ของอีสานคลาสสิกก็ถือว่าดีใจมากแล้วนะครับผมเพราะว่าการมาในครั้งนี้ตูนได้ทดลองครับ สูตรอาหารใหม่ๆแล้วก็ช่วงเวลาแห่งการโหลดการ เซตตารางอาหารใหม่ๆมันทำให้เรารู้ร่างกายเรามากขึ้นครับผมแล้วก็ การได้มีโอกาสมาทดลองกับรายการแบบนี้เป็นผลดีมากๆครับผมในอนาคตถ้าเราจะไป รายการใหญ่นะครับผมเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าร่างกายเราอ่ะ ถูกโฉลกกับอาหารประเภทไหนแล้วก็ จะทานอะไรได้บ้างเซตเวลายังไงแล้วก็ควรต้องปรับเปลี่ยนอะไรยังไงให้ perfect ที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการได้มาแข่งรายการแบบนี้สำหรับตูนถือว่าเป็นการมาทดลองที่ดีมากครับผมเพราะว่า อะไรฮะSoutheast Asia ปีหน้าการันตีความเถื่อนได้เลยครับเพราะว่าถ้าเรารู้ร่างกายเราแบบนี้แล้วนะครับว่ามันโหลดอะไรแล้วมันโหลดเข้า แล้วก็ตอนแข่ง ทานอะไรบ้างทานแล้วเป็นยังไงแล้วอดน้ำตอนแข่งกับตอนกินน้ำตอนแข่ง250 ml ที่เป็นน้ำมะม่วงสกัดเย็นนะครับผมมันเป็นยังไงบ้างครับผมแล้ว สุดท้ายเราเป็นยังไงตูนได้ข้อมูลทั้งหมดในหัวตูนหมดแล้วนะฮะตูนจะจดบันทึกไว้ทั้งหมดเพื่อการแข่งรอบหน้าที่โหดเหี้ยมอำมหิตขึ้นนะครับผมแล้วก็นี่ฮะ สภาพผลตอนเช้านะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูฮะ วันนี้คือ ไม่ต้องมีอะไรไปซีเรียสอะไรมากนะฮะนี่ครับ จริงๆเอาหุ่นตอนเช้าแบบนี้ไปแข่งก็ได้นะครับมันเป็นหุ่นที่ดูดีกว่าบนเวทีนะครับผมแต่ว่ามันจะติดตรงนี้ไงฮะ คือพี่ไทยเราครับผมเวลามีการแข่งขึ้นมาแต่ละแมตช์นะฮะ นี่ครับ 82.7 นะฮะคือหุ่นเราดีนะครับแต่ว่า นี่ตูนยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับผมมันเป็นหุ่นที่แบบว่า สำหรับตูนมองว่าเนี่ยคือเป็นหุ่นที่ perfect ที่สุดแล้วนะครับคือหุ่นตอนตื่นเช้าเนี่ยฮะ นี่ครับ สำหรับตูนว่าหุ่นแบบนี้คือแห้งแล้วก็คมนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรฮะเรียกว่าอะไรครับ กล้ามเนื้อมันดูอิ่มนะครับซิกแพคมันดูอิ่มมันดูเต็มแล้วเวลา posing มามันสวยกว่านะครับผมแล้วก็นี่คือหลายอย่างทำไมตูนถึงมีความคิดที่แบบว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยไม่ทำเหมือน IFBB Pro บ้างที่แบบว่าเขาไม่ต้องแคร์ตาชั่งเลยนะครับผมเขาให้นักกีฬาทำหุ่นมาเต็มที่ทำหุ่นมาดีๆเลยแล้วก็ถึงเวลาก็ขึ้นเวทีเลย ก็ถ้าเป็นแบบนั้นได้อะในวันที่ตูนประกวดใช่ไหมครับตูนก็สามารถทานน้ำเป็นลิตรๆได้เลยแล้วก็ นั่นนี่อะไรอีกหลายอย่างแต่ว่า ไม่เป็นไรครับ รอบนี้ตูนรู้แล้วว่าตูนต้องโหลดอะไรทิ้งระยะเวลาไว้เท่าไหร่พอมันย่อยเสร็จแล้วมีการตบน้ำ200 ml ช่วงไหนเวลาไหน แล้วก็เกเตอเรดใช้ดีไหม จะใช้เป็นเกลือแร่ซองเสริมดีหรือเปล่าข้อมูลทั้งหมดตูนจดได้หมดแล้วนะครับผมแล้วก็กาแฟควรใช้ตอนไหนอะไรยังไงเงี้ยมันจดได้หมดแล้วAir X แก้ท้องอืดใช้ยังไงทุกอย่างจดได้หมดแล้วการลงแข่งที่อีสานคลาสสิกเนี่ยชัยชนะที่สำคัญที่สุดคือข้อมูลนะครับผม คือข้อมูลนะฮะไม่ใช่ตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นนะครับผมตูนบอกเสมอนะครับว่าเราจะต้องไปแข่งที่ Southeast Asia แล้วเราเปลี่ยนรูปแบบอาหาร ที่เราไม่เคยทานมาก่อนนะฮะเป็นแนววีแกนแบบแปลกๆนะครับผมมันไม่ใช่วีแกนแบบเหมือนที่ตูนใช้มาก่อนนะเพราะว่า หนึ่งก็คือตูนอยากพยายามลดปริมาณโปรตีนเกษตรออก ใส่เป็นเทมเป้ใส่เป็น โปรตีนที่เป็นโปรตีนจาก พืชนะฮะเป็น pea protein เป็น rice protein เป็น อะไรแบบนี้ครับเป็นโปรตีนข้าวสาลีเป็นโปรตีน อะไรก็ได้ที่มีถั่วเหลืองน้อยลงครับผมคือเราอยากลองดูอะไรใหม่ๆแล้วก็จะดู พัฒนาการทางร่างกายว่าเป็นยังไงบ้างสรุปแล้วมันใช้ได้นะครับผมมันใช้ดีมากแล้วก็ อย่างที่เรารู้ว่าตูนมีการโหลด dirty food ก่อนแข่ง1วันเลยนะฮะซึ่งทีนี้ตูนก็รู้แล้วว่าร่างกายตูนควรจะต้องโหลดยังไงนะครับผมไม่ได้หมายความว่ามันใช้ไม่ได้นะครับมันใช้ได้นะครับแต่ว่าการโหลดการอะไรยังไงเนี่ย ปัญหามันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่อาหารอย่างเดียวนะครับผมมันขึ้นอยู่ที่หลายๆอย่างด้วยแล้วก็เมื่อวานนะตอนชั่งน้ำหนักอ่ะตอนชั่งน้ำหนักตูนชั่งน้ำหนักไม่ผ่านนะครับน้ำหนักตูนเกินมาประมาณ เกือบ2กิโล เกินมาประมาณเกือบ2กิโลนั่นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งก็คือตูน ไม่มีการถ่ายท้องในช่วงเช้าเพราะว่ามีการตัดน้ำออกไปเลยนะครับผมมันส่งผลให้อาหารที่อยู่ในท้องของเราเนี่ยมันแข็งตัวแล้วมันขับถ่ายออกมายาก อันนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าตอนตูนแข่งเสร็จแล้วแล้วตูนมีการกระดกน้ำตามอ่ะคือตูนถ่ายออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผมเนี่ยคือสาเหตุที่ทำไมตูนต้องวางแผนอะไรใหม่ๆแล้วก็การลงประกวดเวทีขอนแก่นอ่ะได้อะไรเยอะมากได้มากกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนครับผมเพราะว่ามันเป็นการเก็บข้อมูลที่ดีที่สุดถ้าใครคิดจะไปแข่งเวทีใหญ่ๆแล้วไม่มาลงแข่งเวทีเล็กเพื่ออะไรครับเพื่อมาลองสูตรอาหารต่างๆอ่ะท่านพลาดมากนะเพราะว่าท่านจะไม่รู้ว่าร่างกายท่านหรือว่ากระบวนการต่างๆของร่างกายเราทำงานยังไงนี่ก็ ฝากไว้ให้คิดนะครับผม <laughs> ก็ดูตูนเป็นตัวอย่างได้นะครับตูนก็ใช้เวทีเล็กๆแบบนี้นะฮะในการที่เรามาทดลองนะครับผมแล้วก็ถือโอกาสเที่ยวไปในตัวด้วยนะครับเพิ่งรู้ว่าขอนแก่นคือสวยขนาดนี้ในตอนเช้านะครับผม ปกติตูนจะผ่านที่นี่มาช่วงกลางคืนแล้วก็มาเที่ยวอย่างเดียวนะครับผมยังไงเดี๋ยวนี้ตูนจะเตรียมตัวไปหาอะไรทานที่นี่แบบเต็มที่เลยดีกว่าอย่างเช่นมันตะวันทองวันก่อนตูนได้กินอะไรแบบ ที่อยากกินหลายอย่างไม่ได้ฮะแต่วันนี้คือไม่มีข้อจำกัดอะไรทั้งสิ้นนะฮะวันนี้กินทุกอย่างครับผมไงเดี๋ยวเจอกันนะครับผม